ทางรัฐบาลของเราได้มีการรณรงค์ในเรื่องการเผา ไม่ว่าจะเผาในไร่ในนาหรือว่าในขยะก็ตามในสถานที่เพราะว่า ปัญหาโลกอะไร สอง พี เอ็ม อะไรเนี่ย สองจุดห้า นี่มันกำลังระบาดมีผลกระทบต่อร่างกาย มีผลกระทบต่อไอ้สภาพแวดไอ้แวดล้อมโดยเฉพาะลูกเล็กเด็กแดงเนี่ยมีผลกระทบผู้สูงอายุสวหรือในที่ต่างๆเนี่ยในในโลกของเราเนี่ยในโลกใบเนี้ย เราควรที่จะอนุลงอนุลงอ่า อ่าอนุลง อ่ารณรงค์ที่ว่าร่วมมือกันดีๆแล้วโยมเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่งามเป็นสิ่งที่เหมาะสมสมควรเขาเรียกว่าสัมมาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐิก็หมายความว่าเห็นดีเห็นชอบเห็นงามถูกต้อง เนี่ยก็เรียกถูกต้องหมดเลยแล้วก็ญาติโยมเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ได้ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างอย่างอย่างสุดความสามารถตามพื้นที่ของตัวเองที่จะต้องรับผิดชอบก็มีกำนันผู้ช่วยหรือฝ่ายต่างๆนี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีฉะนั้นก็ขอให้ญาติโยมได้ ช่วยกันอนุรักษ์บอกทั่วๆไปพระก็จะให้ความร่วมมือคณะสงฆ์ก็จะให้ความร่วมมือกันเป็นอย่างดีโดยเฉพาะเมื่อเช้านี่จะมันมากระซิบแต่เช้าแล้ว
บอกไม่ได้